เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ให้การต้อนรับพลตรีบุญสิน พาดกลาง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 กรุณาให้เกียรติตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ ผลัดที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 พร้อมรับฟังการบรรยายบอร์ดบล็อกการดำเนินการฝึกทหารใหม่ และพบปะให้โอวาท ชี้แจงนโยบาย สั่งการเกี่ยวกับการฝึกทหารใหม่ ให้เป็นไปตามระเบียบของกองทัพบก ในการนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ได้กล่าวให้กำลังใจ และเน้นย้ำการฝึกทหารใหม่ให้อยู่ภายใต้ขอบเขต ระเบียบที่กำหนด การดูแลการเจ็บป่วยของทหารใหม่ ครูฝึกทุกคนต้องหมั่นสังเกตอาการป่วยของทหารใหม่อย่างใกล้ชิด ให้มีแผนในการปฏิบัติต่างๆ สามารถติดต่อญาติ ติดต่อโรงพยาบาลได้เร็วที่สุด ดูแลเสมือนเป็นบุคคลในครอบครัว และในโอกาสนี้ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ได้กรุณามอบสิ่งของบำรุงขวัญกำลังใจให้กับทหารใหม่ พร้อมทั้งเข้าพบปะ พูดคุย สอบถามความรู้สึกการเป็นทหารใหม่ในสัปดาห์แรก ณ ห้องอบรมหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิพลเสพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น